ของเขาจะเป็นล้อขอบ 17 แต่ว่าตัวนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นล้อขอบ 20 นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นยาง all terrain ยางตัวนี้นะคะ ก็สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ นี่ ตัวคิ้วล้อตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้ว ซึ่งเปลี่ยนมาแล้วก็พอใส่มาแล้วแล้วเปลี่ยนล้อก็คือจะรับกันมากๆเลยค่ะ นี่ ตัว rack หลังคานะคะ ก็จะเป็น rack หลังคาของ Hamer นะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เก็บกระเป๋าเก็บสัมภาระได้เลย ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามค่ะพี่ขอบพระคุณค่ะ ตัวนี้นะคะ roll bar นะคะ ก็จะเป็น roll bar ของ Hamer เป็น roll bar ท่อคู่หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย ด้านในของเขานะคะก็จะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเลย ตัวนี้นะคะก็สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งสตาร์ทรถปลดล็อกล็อกรถจากแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้เลยนะคะพี่ๆ นี่ อันนี้หน้าจอก็ได้เป็นหน้าจอ Sync 4A ขนาดใหญ่ๆ 10 นิ้วแบบนี้เลยค่ะ นี่ หน้าปัดหลังพวงมาลัยก็จะ แสดงผลเป็นแบบดิจิตอลเลยมีรูปรถเท่ๆหล่อๆให้ดูด้วยค่ะนี่ ด้านหลังของเขานะคะก็จะเป็นเบาะหนัง นั่งสบายกว้างขวางแบบนี้เลยค่ะ นี่กว้างขวางนั่งสบายแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็จะมี ช่องสำหรับชาร์จไฟให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ ราคาไม่แรงแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าราคาปกติของเขาอยู่ที่ 924 นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาจัดโปรพิเศษเหลืออยู่ 799 ค่ะ เหลืออยู่ 799 นะคะ ได้ชุดแต่ง Raptor ไปเลยค่ะพี่ 799 พร้อมชุดแต่ง Raptor นะคะ พี่ๆสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหารถกระบะที่ราคาสุดคุ้มแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ นี่พวงมาลัยต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ ได้พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้า 100% เลย ได้พวงมาลัยเดียวกันกับตัวท็อปๆเลย Everest Raptor นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกันเลย ซึ่งตัวนี้นะคะ เป็นรถกระบะขนาดใหญ่ใช่ไหมกลัวว่าท่านพี่ผู้หญิงนะคะ กลัวว่าจะขับลำบากไม่ต้องกลัวเลย พวงมาลัยเขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100% ขับง่ายแน่นอนค่ะนี่ไม่ต้องกังวลเลย ซื้อสดโอ้ถ้าซื้อสดจะไม่ใช่พารานี้นะพี่ลาพารานี้เป็นพาราจัดไฟแนนซ์ถ้าซื้อสดนะคะ จะมีส่วนลดให้ 80,000 ค่ะพี่ชายออฟโรดไหม พี่ชายออฟโรดไหมหมายถึงยังไงคะพี่ใบตองคะ พี่ใบตองน้องไม่ค่อยเข้าใจค่ะพี่844ค่ะอยากได้รถสายออฟโรดสายออฟโรดของเราก็มีแต่งให้เช่นกันนะคะพี่สายออฟโรดก็มีแต่งให้พี่ลอง add บ้านเขียวน้องมาได้เลยของน้องที่โชว์รูมน้องมีแต่งออฟโรดแต่งรอเหมือนกันค่ะพี่เดี๋ยวลองส่งตัวอย่างให้ดูค่ะพี่ว่าชอบไหมแบบนี้ถ้าชอบก็จัดให้ได้เลยค่ะพี่ ออฟโรดของเราก็มีแต่งให้เช่นกันนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เป็นสายออฟโรดสามารถแจ้งได้เลยค่ะตกแต่งได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวพามาชมรอบๆคันนะคะโปร734โปร734เดี๋ยวนะ734 799 734ไม่น่ามีแล้วนะคะพี่734 734น่าจะเป็นตัว แคปหรือเปล่าคะพี่ ผมจะมาช่วยเหลือคนน้อยอ๋อ หูย อนุโมทนาด้วยนะคะพี่โอ้ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะไปช่วยเหลือคน ค่ะพี่ ด้านหลังนะคะ ของเขานะคะสำหรับพี่ๆที่แอดบ้านเขียวมาแล้วนะคะเดี๋ยวนัดลงไลฟ์ไปแล้วเดี๋ยวนัดไปไล่ตอบให้นะคะพี่ๆทักไว้ก่อนได้เลยเดี๋ยวนัดลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวนัดไปรีบตอบให้ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะด้านท้ายของเขานะคะก็จะเป็นกันชนท้ายของ Hamer หล่อๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ตัวนี้ ติดตั้งตัว roll bar นะคะเป็น roll bar แขนคู่แบบนี้ด้วยค่ะ ใส่ชุดแต่งคู่ไทยให้ผมหน่อยครับ ใส่ชุดแต่งคู่ไทยให้ผมหน่อยครับ ไม่ค่อยเข้าใจเลยค่ะพี่ใบตองค่ะ ต้องขอโทษทีนะไม่ค่อยเข้าใจเลย